ถอดขนตาฟรีไหมคะ สำหรับลูกค้าร้านเรามีบริการถอดขนตาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ แต่หากต่อจากที่อื่นนะคะ จะมีค่าบริการ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆนะคะ เนื่องจากการถอดขนตาเนี่ยจะต้องใช้หนึ่งเลยคือ iPad นะคะ ที่รองใต้ตาของลูกค้าอยู่สองข้าง tweezer นะคะ เราจะใช้เช็คว่าขนตาปลอมอันไหนที่อยู่ใต้ iPad เนี่ยที่เราจะถอดนะคะ เอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ ไหนจะมีสำลีไร้ขน อันนี้ก็จะเป็นสำลีไร้ขนนะคะ ที่เราจะไว้ด้านบน iPad อีกชั้นหนึ่งค่ะ จากนั้นนอกจากเบ็ดเตล็ดสองอย่างนี้แล้วยังมีครีมถอดขนตาด้วยนะคะ ครีมถอดขนตาสองข้างเลยนะคะ เราจะใช้ไมโครบัตในการจิ้มครีมถอดอีกด้วยนะคะ ตอนนี้หลักๆมีสี่อย่างแล้วนะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่าย iPad สำลีไร้ขน ไมโครบัต ครีม กระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นข้างๆนะคะ ที่นำมาวาง เพื่อเวลาที่เราถอดขนตาออกมา เราจะได้เอามาไว้บนกระดาษทิชชู่แล้วก็ห่อไปทิ้งทีเดียวนะคะ การป้ายครีมเนี่ยเราจะจุ่มครีมมาในปริมาณที่ไม่เป็นก้อนใหญ่และก็ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ป้ายบริเวณโคนขนตาที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างของจริงกับของปลอมนะคะ และก็จะไม่ได้ป้ายครีมโดนหนังตาหรือชิดนะคะ แต่ว่าให้ป้ายตรงจุดรอยเชื่อม เพราะว่าเวลาเราต่อเราจะไม่ได้ต่อชิดอยู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะทิ้งระยะเวลาประมาณหกนาที เจ็ดนาที แปดนาที แล้วแต่นะคะ บางจุดเนี่ยที่มันเป็นกาวจำนวนเยอะ ก็ต่อจุดนั้นก็จะใช้เวลาเยอะนะคะ พอเราทิ้งระยะเวลาแล้ว เอา tweezer หนีบขนตาปลอมออกแล้วก็ให้ใช้แปรงลิปนะคะ แบบในวิดีโอ เพื่อที่จะเช็ดคราบกาวออกก่อนนะคะ เพราะว่าพอเราถอดไปแล้วเนี่ย คราบกาวจะยังคงค้างอยู่ที่เส้นขนนะคะ แล้วก็เป่าแห้ง ตรงนี้ถามว่าเสร็จไหม ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าคราบกาวตอนนี้กำลังถูกเป่าแห้งอยู่ เราต้องโฟมสปาล้างเส้นขนตาเพื่อความสะอาดของลูกค้าเราอีกที ค่าใช้จ่ายต่อไปคือโฟมกระดาษทิชชู่นะคะ แปรงลิปอีกประมาณ สองถึงสาม คู่นะคะ อะไรอีกล้างด้วยน้ำเกลือก่อนที่จะเป่า จริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาใช้อุปกรณ์เบ็ดเตล็ดมากมายนะคะ หนึ่งร้อย บาทสำหรับการถอดเนี่ยเป็นราคาที่ถูกนะคะ